มาดูผลจากราคาข้าวที่ตกต่ำกันหน่อยไหมวันนั้นเขาก็
โอ้
นัดชุมนุมกันหน้าทำเนียบ
เยอะเลย
คือเขาบอกข้าวมันตกหนักมากอะราคาเนี่ยไปอยู่ที่นู่นอะตันละ 5,000 6,000 อะ
ค่ะ
แล้วเขาบอกเอาทำไงดีอะไหนๆรัฐบาลนี้กลับมาแล้วอะ
เขาบอกว่าอยากได้
เพื่อไทยคืนชีพอะ
ประกันราคาอยู่ที่ 11,000 น่ะเขาอยากได้อย่างนั้น
เอาไหมล่ะ อยากได้สัก 11,000 บาทต่อตันได้ไหมไม่เกิน50 ตันต่อรายเขาก็ไปที่ทำเนียบเมื่อวานนี้ไปยื่นข้อเรียกร้องอันนี้แหละเพราะเขาบอก หลายวันมาเนี้ยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายหมดตัวไม่มีเงินลงทุนทำนาต่อหนี้สินมันก็พลุงพลังเต็มไปหมดเลยเอาฟังเสียงเดี๋ยวทางพี่น้องชาวนาเนี่ยให้น้องศิวกรละอพิสุทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับชาวนาจากอ่างทองว่ายังไง
คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลครับมีพี่น้องชาวนาจากหลายทุกจังหวัดในประเทศไทยครับมารวมตัวกันเรียกร้องเรื่องราคาข้าวครับซึ่งตกต่ำมากครับไปถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับวันนี้เรามาเรียกร้องเรื่องราคาข้าวเพราะวันนี้ราคาข้าวตกต่ำเราก็มาทุกจังหวัดมารวมกัน การเรียกร้องครั้งนี้เราอยากให้รัฐบาลกลับมาช่วยเราว่าจะช่วยเหลือเยียวยาพ่อแม่พี่น้องชาวนายังไงแต่วันนี้พอมีรัฐบาลแล้วราคาข้าวตกต่ำไปเหลือ5,700 6,800มันก็ไม่ใช่อ่ะ
จะตายหมดแล้ว ตอนเนี้ย จะไม่เหลือแล้ว แม้แต่เด็กๆก็แย่เด็กไปโรงเรียนก็จะไม่มีเงินให้ไปโรงเรียนแล้ว
ของมันแพงมากปุ๋ยปล่อยแพงมากแต่ข้าวถูก จะตายกันอยู่แล้วชาวนาเนี่ย
จากแต่ก่อนเราเป็นไงเดี๋ยวนี้เราเป็นไง
โหแย่มากเลย
เราเหลือเท่าไหร่หรือไม่เหลือเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
เนี่ยเราเคยคุยกันแล้วนะว่าเรื่องมันเกิดจากอะไรนะ
อืม
เกิดจากอะไรอินเดีย
ค่ะ
กลับมาส่ง
หลังจากหยุดไป2 ปี
แล้วตลาดที่เคยรับเราไปฟิลิปปินส์อินโดพวกเนี้ยลดนำเข้าปุ๊บอ่ะตายเลย คราวนี้นี่ท่านรัฐมนตรีช่วยเฮง
ค่ะ
คุณสุชาติชมกลิ่นท่านก็ไปรับเรื่องร้องเรียนด้วยตัวเองเลยนะก็รับปากเดี๋ยวจะแก้ไขให้ เดี๋ยวจับตาการประชุมคณะอนุกรรมการนบข.วันนี้ คณะกรรมการนโยบายข้าวนะ ว่าจะมีแนวทางในการช่วยเหลืออย่างไรจะออกเป็นอะไรออกมาเพราะถ้าเราจำกันได้ของเก่าเขายังมีรับจำนำข้าวเป็นประเด็นปัญหาคดีคลาคสัง แต่ก็เห็นก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วนี่ใช่ไหมจำนำข้าว
ค่ะ ค่ะคือจริงๆเมื่อวานเนี่ยช่วงที่รัฐมนตรีสุชาติเนี่ยลงมามันมีช่วงเดือดๆอยู่นิดนึงเหมือนกันนะ
อืม
คือชาวนาก็พูดประมาณว่าเลือกรัฐบาลมาเนี่ยก็อยากจะให้มาดูเรื่องข้าวมาแก้ไขปัญหาข้าวให้ชาวนาไม่ใช่จะมาแก้แต่รัฐธรรมนูญแล้วทางท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เนี่ยคุณสุชาติบอกว่าไม่เอาไม่พูดการเมือง
เออ เออเอา
เพราะยังไงรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมันก็มีช่วงเดือดอยู่เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยววันนี้รอเพราะว่าคุณพิชัยนริธพันธ์รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยจะกลับมาจากต่างประเทศแล้วถึงบอกว่าจะได้มีการประชุมกันช่วงบ่ายวัน
อืม
เพราะจริงๆเขาหามาตรการระยะสั้นมาช่วยแล้วมีเรื่องแบบเปิดตลาดนัดข้าวเปลือก
นี้ ค่ะ
20 จังหวัดลุ่มเจ้าพระยามีเรื่องขยายตลาดส่งออกไปแอฟริกาใต้เป้าหมาย 300,000 ตันขายข้าว G2G ไว้อีกแล้วคุณไหม G2G
รัฐต่อรัฐ
อืมอืม
คุณไหม เพิ่งเขาเพิ่งกลับบ้านไปใช่ไหม
ต้องตอบยังไง
<laughs>
ช่อง 7 HD
ทีวีเพื่อคุณ